มันเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในหนังนะพูดถึงในหนังเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงว่ามีข่าวฉาวเกี่ยวกับ
อืม
ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าดันไปมีสัมพันธ์กับเด็กที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ไม่ถึง 15อะไรนะ
ใช่ ไม่ถึงเขาเรียกว่า ตอนนั้น13
ไม่บรรลุนิติภาวะ
ในหนัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังครับ
ครับผมแอดไก่นะครับผมราภาษาหนังครับผม
ครับมาเจอกันอีกครั้งสองคนนะฮะหลังที่ฉายเดียวกันแอดโก้บ้างแอดไก่บ้าง <laughs> เรื่องนี้มาดูพร้อมกันกับภาพยนตร์รอบสื่อนะฮะเรื่อง
ครับ อ่า ครับผม อ่า
May
May December
December รักร่านร้ายที่มีนักแสดงระดับออสการ์ชื่อชั้นไม่ธรรมดาถึงสองคน
อ่า ใช่ครับประชันกัน
นาตาลีพอร์ตแมนแล้วก็จูลีแอนน์ มัวร์
อ่าใช่ครับ
เป็นสองชื่อที่ทำให้เรารู้สึกอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ครับอืม
ทั้งที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรมาก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไม่รู้เลยใช่ไหมหัวแบงค์
ใช่ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้คือไม่เห็นตัวอย่างเลย
อืม
ในโรงอ่ะดูหนังมาถี่นะแต่ไม่มีตัวอย่างเรื่องนี้เลย
อืม
แล้วมันมีตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่ง
กลายเป็นจำสับสนกันอีกเรื่อง
จำสับสนเพราะว่าเรื่องนั้นก็ชิงแบบเขาเรียกว่าอะไรสองคนสองออสการ์เหมือนกัน
ระดับออสการ์มาเจอกัน
อ่า ใช่แล้วก็โปสเตอร์ก็คล้ายๆกันมั้งก็คือโชว์หน้าเพราะเขาขาย
อันนั้นแอนนากับเจสสิก้า
อ่าใช่แอนนากับแอนนาอะไรนะแอนนา
แอนแฮทเวย์กับเจสสิก้า
เออแอน แฮชเชน
อะไรสิ
อ่า
นั่นแหละฮะก็เลยสับสนนิดนึงแต่พอมาดูจริงๆแล้วอ๋อเรื่องนี้
เลยสับสนนิดนึง แล้วก็เนื้อเรื่องเนื้อหาคนละแบบกันเลยคนละเรื่องกันเลย
สุดท้าย อืม
อ่า
อันนู้นเนื้อเรื่องมันจะประมาณว่าแม่ลูก
แม่ลูกใช่
แม่ลูกแล้วก็เป็นความรักระหว่างแม่ลูกและสุดท้ายมาโกรธกันจากเพื่อน
อ่าอะไรแบบนั้น
แล้วมาโกรธกันแต่อันนี้เรื่องนี้มาเอาเรื่องย่อนิดๆเลยแล้วกันแล้วผมก็ไม่เชิงเรื่องย่อนะที่เขาให้มาเป็นไกด์เนี่ย
อ่า อืม
มันเป็นหนังเอาว่าผมเล่าเองก็ได้ถ้างั้นนะ <laughs> มันเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในหนังนะพูดถึงในหนังเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงว่ามีข่าวฉาวเกี่ยวกับ
อืม อ่า อืม อืม
ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าดันไปมีสัมพันธ์กับเด็กที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ไม่ถึง 15อะไรนะ
ใช่ ไม่ถึงเขาเรียกว่า ตอนนั้น13
ไม่บรรลุนิติภาวะ
ในหนัง ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
สุดท้ายก็เลยกลายเป็นคดีฉาวแล้วก็โดนจับแต่หลังจากที่โดนจับไปแล้วโดนติดคุกไปแล้วออกมา
ใช่ ก็จริงๆ
ก็มารักกันอยู่ดี
ก็เพราะว่าเขาท้องตั้งแต่ตอนที่ติดคุกด้วยก็คลอดลูกในคุกอะไรเงี้ยเออ
อ่า ประมาณนั้นแต่เรื่องราวพวกนี้มันเหมือนเรื่องเล่าแซมๆไปเป็นอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ในหน้าอะไรเงี้ย
อืม อะไรเงี้ย
คือแทบไม่ได้เล่ารายละเอียดไม่ได้ลงลึกรายละเอียด
ใช่ ไม่ได้ลงลึก
เป็นหนังที่ทำบอกว่ามันมีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็เล่าโดยที่แทบไม่ได้เล่าเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ อ่า
ให้งงไหมพูดอย่างนี้ <laughs> แล้ว
งง เพราะว่า อืม
นางเอกนาตาลี พอร์ตแมนของเราเป็นดาราที่อยากจะหยิบเอาเรื่องเนี้ย
ใช่เป็นดารา อืมมาทำเป็นหนัง
มาทำเป็นหนังก็เลยอาสาที่จะลงไปคลุกคลีกับตัวละครที่มีอยู่จริงที่เกิดข่าวฉาวว่านี่แหละ
ใช่ อืม อืม
ไปมีอะไรกับเด็กอายุ13จนท้องจนตัวเองก็ติดคุกแต่สุดท้ายก็ออกจากคุกมาก็มีเป็นครอบครัวก็เลยอยากว่าโอ้โหเรื่องราวหมิ่นเหม่ศีลธรรมแล้วก็อารมณ์มันก็อักโวยอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันจะเป็นยังไงถ้าได้ไปคลุกคลีเพื่อที่จะเอามา
อืม มาแสดงมาแสดงมา
อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือเรื่องย่อคร่าวๆเออมันไม่ตอด
ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือน method ใช่ไหมประมาณแบบว่าอยากจะได้รู้สึกรู้จริงๆว่าการแสดงแบบคือต้องเป็น in character นั้นจริง
ใช่นั่นคือสิ่งที่นาตาลีพอร์ตแมนพยายามทำ
ๆอ่าใช่
เข้าไปคลุกคลีกับตัวละครที่มีอยู่จริง
ใช่
สุดท้ายพอดูหนัง
อืม เนี่ย <laughs> อ่ะก็โอเคนะต้องคือถ้าพูดเดี๋ยวมันก็จะ
เป็นยังไง
spoil ไปเลยไงเอออ่ะเดี๋ยวเรา
เออ มันก็ไม่มีอะไร spoil นะเพราะมันไม่ได้หักมุมพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าจูลีแอนน์ มัวร์เล่นเป็นตัวละครที่เคยผ่านเรื่องราวแบบนั้นมา30
อืม อืม
ปีแล้วเออใช่ครับเอ้ยไม่30
อ่ะ 20 ปี
20 ปีเพราะว่าลูกที่เกิดตอนนั้นตอนนี้กลายเป็นกำลังจะเข้ามหาลัย
ใช่
มันมาจับว่าลูกช่วงเวลาตอนที่
อืม
ลูกของ ตัวละครสองตัวเนี้ยกำลังจะเข้ามหาลัยแล้วความกระอักกระอ่วนตอนเนี้ยเป็นยังไงเด็กเด็กคนที่อายุ13ตอนเนี้ยตอนนี้กลายเป็นพ่อคนอายุ30กว่าแล้ว
ใช่ อืม อ่าใช่
อ่า มันก็เลยจับเอาความรู้สึกหนังมันเล่าได้ยังไงดีเอาไงเอาไก่เอาละไก่ไก่ไก่
อืม อ่ะ คือจริงๆแล้วหนังเนี่ยมันเป็นวิธีการเล่าเนี่ยถือว่าดีนะยิ่งคนไม่รู้อะไรมาเลยเนี่ยมันจะต้องตามหนังไปเรื่อยๆเลยเพราะยิ่งไม่รู้อะไรมาก่อนและตัวหนังก็ไม่ได้บอกอะไรมาเลยก็คือบอกแค่นิดๆนิดๆทีละนิดทีละนิดในระหว่างแต่ละช็อตแต่ละซีนน่ะมันจะบอกตอนที่มันกำลังเล่าและบอกบางเรื่องที่ไม่ยอมบอกเราจริงๆอย่างเช่นไม่เสียหาใครก็ไม่รู้หรือว่าอะไรเงี้ยทั้งเรื่องซึ่งค่อยๆเฉลย
แล้วก็ อืม อ่า แต่ก็มาเฉลยตอนหลังนะจริงๆแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วเสียใจ
ค่อยๆค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเล่าแบบเนี้ยมันเลยทำให้หนังมันค่อนข้างนิ่งแต่มันน่าสนใจ
อืมอืมอืม
มันก็น่าตามดูนะอยากรู้
มันเต็มไปด้วยความน่าสนใจทั้งเรื่องอ่ะเพียงแต่ว่า
อืม
อันนี้
น่าสนใจแบบน่าสงสัยอะ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่ท่านตอนนี้ถ้าจะชมขอที่ชมก่อนนะชมคือคนเขียนบท
อืม อืม อืมเขียนบท
เขียนได้ชั้นเชิงได้ดีมากเขาไม่ได้เขียนจากเรื่องจริงแต่เราออกมาจากโลกเฮ้ยเรื่องจริงเปล่าวะเฮ้ยเรื่องจริงเปล่าวะเพราะว่ามัน
อืม ใช่ ยังกับแบบเรื่องจริงเลย
มีหนังซ้อนหนังในหนังอีกทีหนึ่งใช่ไหมเรามีความเออโอ้ก็เลยสรุปเลยว่าคนเขียนบทเนี่ยเขามีชั้นเชิงในการเล่าเรื่องให้ทำให้เราเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในหนังคือเรื่องจริงแต่จริง
ใช่ อืมก็บอกแล้วเพราะว่าชิงออสการ์ด้วยนี่
อืมเขาได้รางวัล
จากบทอืม
Spirit Award อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นการเขียนบทครั้งแรกยอดเยี่ยมได้มาแล้วแล้วก็เข้าชิงบทดั้งเดิมยอดเยี่ยม
อืม อ่า ใช่
คำว่าบทดั้งเดิมยอดเยี่ยมแสดงว่าไม่ใช่เรื่องแต่ง
ใช่ใช่
เออมันไม่มันเหมือนกับว่าเขาเอ้ยไม่ใช่มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเองอ่ะเออ
ไม่ใช่เรื่อง เออเรื่องแต่งเองไม่ใช่เรื่องจากนิยายหรือไม่ใช่บทดั้งเดิมยอดเยี่ยมแต่เขาเก่งตรงที่ว่าเขาจับเอาอารมณ์ความรู้สึกของปีเพราะเรื่องเนี่ยมันเกิดเหมือนเรื่องอะเกิดเมื่อปี90
ใช่ อ่าประมาณนั้น
เออเรื่องเกิดเมื่อ90แต่ว่า
ประมาณ
ตัวหนังอะไปมาตอนปี2015คือผ่านมาแล้ว 20ปีอะไรประมาณเนี้ย
2015 อ่า อ่า
แล้วมันช่วงนั้นอ่ะมันเหมือนกับมันมีข่าวเฉาเฉาอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
อืม
ข่าวเฉาระหว่างผู้ใหญ่ ผู้หญิงอายุมากกับเด็กอายุน้อยมาก
หรือว่าครูกับเด็กหรืออะไรเงี้ยเออมันมีอย่างเงี้ย
ผู้ชายอายุมากหรือคืออะไรเงี้ยอะไรทั้งหลายแหละที่มันเป็นเมทั้งหลายแหละเออเขาก็เลยเหมือนจับเอาอารมณ์แบบนั้นนะ
อืมอืม อืม
มาใส่ไว้ในหนังแล้วจูเลียนบัวก็เล่นได้แบบ อืม
อืม
เราเชื่อเลยว่าเนี่ยตัวละครตัวนี้มีจริง
เออมีจริงเพราะเล่นดูจริงจังคือการแสดงของทั้งคู่นี่ยอดเยี่ยมที่
เฉือนกันทั้งเรื่อง
เฉือนทั้งเรื่องแล้วก็ยิ่งที่บอกว่าออสการ์มาแล้วทั้งคู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คุ้มค่ากับการที่แบบได้มาดูการแสดงแบบนี้
อืม
การแสดงอารมณ์จูเลียนโมเนี่ยเวลาที่แบบร้องไห้เวลาที่มันมีความรู้สึกอะไรเงี้ย
จูเลียนมัวเนี่ยคือรู้จักมานานนานมากเลยก่อนที่เธอจะดังกับจูราสสิกพาร์คด้วยซ้ำรู้จักเคยเล่นหนังแนวอินดี้อินดี้อย่างเงี้ยมาก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้ว
อืม ผมรู้จัก อ๋ออินดี้ รู้จักเรื่องแรกเขาเล่นฮันนิบาล
ตั้งนาน โอ้นั่นหลังละ
อันนี้รู้จักเรื่องแรก
อันนั้นหลังละหลังจากที่มาเปรี้ยงบทแบบ
อืม
mass mass จริงๆใน Lost World อันนั้นคือบทที่
อืม
mass แต่ก่อนหน้านั้นเขาก็เล่นหนังแนวอินดี้
Lost World ก่อนฮันนิบาลใช่ไหม
Lost World ก่อนฮันนิบาล
อ๋องั้นก็ รู้จักจาก Lost World แหละแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ดังมาก
Lost World ก่อน เออ Lost World ก่อนฮันนิบาลใช่ขอก่อนเออตอนแรกมันเป็นบทของโจอี้ฟอสเตอร์แล้วโจอี้ฟอสเตอร์ไม่เล่นแล้วก็เป็นจูเลียนมัวร์มาสวมแต่จูเลียนมัวร์ตอนนั้นก็ถือว่ามีดารามีระดับขึ้นมาระดับนะพอได้เล่น
อืมใช่ ใช่ อืม
Lost World มา
อืม
หรือเล่นก่อนหรือเล่นหลัง
เดี๋ยวต้องไปดูแต่ Lost World เพิ่งดูมาเออก็โอเคนะ Lost World
เออ มีบางฉากในหนังเรื่องนี้นึกถึง
จะ
Lost World ด้วยนะฉากเธอสวมชุดนายพรานถือปืนนะอารมณ์ได้เลย
อ้าวเหรอ อ๋อ อารมณ์แบบนั้น
แล้วงงอย่างตั้งแต่ฉากแรกๆซีนแรกๆยังเถียงกับแอดไก่เลยเอาตกลง
อืม เอาไปจับคู่เลยเดี๋ยวไปแคปรูปจับคู่กันเลย
เออไปไม่อารมณ์แรกๆเลยนะที่เข้าดูหนังได้จูเลียนมัวร์อึ้งอย่างหนึ่งคุยแอดไก่เฮ้ย
สวย
ทำไมสวยแล้วก็ยังดูดีดูดีดูดีมากก็เหมาะสมกับบทเลยที่เขาบอกว่าต้องเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่าแต่ดันมีอะไรกับเด็กใช่ไหมอายุ 13
ดูดี อืมต้องดูดีต้องแบบโอเคอะไรเงี้ยต้องดูไม่อายุมาก
เออต้องโอเคต้อง อืม
บังเอิญเมื่อสัก2 อาทิตย์ก่อนได้ดูเรื่องหนึ่งก็When You Finish Save the World
อืม
จูเลียนมัวร์เหมือนกันแก่มากพอเล่นเป็นแม่
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่อัพ
<laughs> เพราะเรื่องนั้นแก่มากครับเพราะเรื่องนั้นได้เป็นแม่ไงที่ว่าลูกมีปัญหาลูกมีปัญหาก็เลยดราม่าหน่อย
แต่ทุก แล้วนี่ก็ นี่ก็มี ซึ่งจริงซึ่งจริงเราดังมาตั้งนานดังมา20-30 ปีแล้วมันก็สมควรนะแต่พอมาเล่นเรื่องนี้กับนาตาลีกลายเป็นเหมือนรุ่นเดียวกันเลย
อืม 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 ครับนาตาลีเรื่องนี้ดูมีอายุหน่อยเพราะว่า close up เยอะแล้วก็เน้นทำให้ดูว่าเฮ้ยฉัน36แล้วนะอะไรเงี้ยหนังมัน
เออ อืมทั้งที่เชื่อไหม
อืม
ตอนที่จูลีแอนโมดังอ่ะเปี้ยงๆอ่ะ นาตาลียังเป็นวุ้นอยู่
ก็ อย่าง ตอนนั้น
<laughs> ยังเป็นเด็กยังเป็น
ก็เริ่มนะก็เริ่มใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นลีอองใช่ลีอองก็ยังเด็กอยู่
ลีอองไง เออเล่นลีอองเล่นยังเด็กอยู่เลยแต่จอห์นลีอองแดงเด็กๆกับจูลีแอนมัวร์คือดังเป็นดารุ่นใหญ่แล้วแต่เรื่องนี้เหมือน
อืม
รุ่น
อืม
เฉือนกันรุ่นยังไม่แพ้ความสวยนี่เรื่องความสวยนี่ไม่แพ้กันเลยการแสดงก็ไม่แพ้กันเลย
เล่น ยอมรับฝีมือแล้วก็ฉากที่โดนมากๆเลยนะก็คือฉากนาตาลีฉากนั้นนะ ฉากที่แบบโชว์การแสดงแล้วแบบ
อืม
เพิ่งดูลุงโคจิมาด้วยไงไอ้ประเภทนั่งนั่งจ้องหน้าอย่างเดียวไม่ตัดไปไหนเลยอะ
เออ จ้องกับคนดูเล่นกับคนดู
เออ แล้วก็
แล้วก็แสดงเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่ง
ค่อยๆใช่แล้วค่อยๆน้ำตาคลอค่อยๆร้องค่อยๆปล่อยโฮบอกเฮ้ยแบบ
นาตา
เจ๋งอ่ะ
ลีเล่นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เล่นแรงเล่นเล่นเล่นเจ๋งมากฉากนี้โชว์มาก
แต่ในส่วนเรื่องอีกส่วนหนึ่งเราก็นึกอยู่เนี่ยเฮ้ยมันกำลังเล่นอยู่มันกำลังเล่นอยู่นะเว้ยเพราะว่าในหนังคือในหนังเขาเล่นเป็นนักแสดง
อ่ะ เออในหนังเล่นเป็นนักแสดงโอ้โห
เพราะฉะนั้น <laughs> เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยเขากำลังแสดงฉากนี้อยู่แต่มันดีอ่ะ
อืม มันดีมันดีจริง
มันดีว่า แต่ก็มีเสียดสีนะแต่พอทุกอย่างเนี่ยที่เล่ามาว่าเขาพยายามไปคลุกคลีเพื่อที่จะเอาข้อมูลพยายามที่จะเล่นให้จริงตอนเล่นซ้อมกับไอ้ฉากนั้นก็ดูจริง
ๆอืม อืมอืม อืม
แต่พอหนังที่เขาถ่ายกันจริงๆตอนจบ
เออมันเหมือนแบบ เออ <laughs> เหมือนกับดูเสร็จปะเขาให้อะไรเงี้ย
บอกไม่ถูก มันเลยก็มีความรู้สึกว่าอ๋อไอ้แสดงที่เราดูหนังสร้างจากเรื่องจริงทั้งหลายแหละมันโคตรปลอมเลยใช่ไหม ใช่ไหมเพราะ
เอออาจจะเป็นการแบบนั้นนะ
เพราะหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องมันทำว่ามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะที่เราดูคือเรื่องจริงแต่ว่าตอนท้ายมันจะมีหนังอีกเรื่องหนึ่งที่นาตาลีเล่น
อืม อืม อืม
มันคนละเหมือนกับโอ้โหเฮ้ย
คนละเรื่องคนละโลกกันเลย
เหมือน ผู้กำกับหรือคนเขียนบทพยายามบอกว่าไอ้หนังสร้างจากเรื่องจริงทั้งหลายมันเป็นอย่างนี้นะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
มันบิดเบือนแบบคนละเรื่องมันบิดเบือนแบบสุดๆเลยนะเขาจงใจอย่างนั้นมาคิดขึ้นมาอย่างนั้น
อืม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้นี่แหละความเจ๋งของบทหนังก็สมควรแล้วที่ว่าเออเล่นกับออสการ์ที่แบบชิงออสการ์ก็ถือว่าแบบมันเป็นความเจ๋งของบทหนังที่มันทำให้เราคิดต่อแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยตกลงอันไหนจริงอันไหนไม่จริงดูจบมาแล้วตกลงมันคือควรเชื่ออันไหนอะไรเงี้ย
แล้วเหมือนเขา เออ อืม แล้วชั้นเชิงได้ชั้นเชิงถือว่าเยี่ยมแต่ว่าเชื่อเถอะออสการ์ปีนี้ยากมากเพราะแต่ละเรื่องแข็งโป๊ก
อืม โอ้โหเพราะแข็ง แข็งมากออสการ์ปีนี้แข็งทุกเรื่อง
<laughs> เรื่องนี้แข็งโป๊กเรื่องนี้ถือว่าดีไม่ดีฮะแต่ว่าโอเคมันถือว่าดีระดับหนึ่งในการใช้ชั้นเชิงในการเล่าเรื่องชั้นเชิงในการเขียนบทชั้นเชิงในการสร้างสถานการณ์ต่างๆประกอบกับนักแสดงที่ระดับ
อืม อืม อืม
elite เลยนาตาลีพอร์ตแมนเป็นคนเขียนบทหนังเรื่องนี้นะและพยายามจะสร้างแล้วไม่แทบไม่หาคนสร้างไม่ได้กว่าจะสร้างนาตาลีพอร์ตแมนเป็นคนได้บทหนังเรื่องนี้มาแล้วก็มาสร้าง
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ก็ยอมรับว่าโอเคเลย
เจ๋งอันนี้เยี่ยมเลยส่วนตัวนะก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างชอบค่อนข้างชอบแต่อาจจะไม่ได้ว้าวมากนะเพราะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
หนังมันค่อนข้างนิ่งมันเลยต้องใช้สมาธิในการดูแล้วบอกได้เลยว่า มัวแต่ดูหน้ามัวแต่ดูการแสดงบางทีหลุดสมาธิเพราะว่าหนังเรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นไปได้นะ
อืม
คือถ้าภาคไทยเราจะเห็นหน้าสีหน้าเยอะมาก
อืมบางทีเราต้องมานั่งอ่าน
เออ เรามานั่งอ่านผมก็พยายามที่พอไปดูสีหน้าพอดูการแสดงการอ่านหรือว่าการฟังมันไม่ได้ไม่100%เท่าไหร่
อืม
แต่เพราะว่ามีความรู้สึกว่าโอ้หนังมันโชว์ขนาดนั้นเนี่ยถึงบอกว่าหนังเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
โอ้โห
มันต้องใช้สมาธิเยอะมากในการดูอ่ะแต่ก็ถือว่า
ก็คงต้องนั่งเก็บอีกรอบแล้วเพราะจริงๆแล้วอะที่ได้ยินมาเขาบอกว่าเป็นหนังที่เพื่อฉายใน Netflix ตอนนี้ก็ฉายใน Netflix ด้วยแต่เป็น Netflix อเมริกา
เอาเหรออ๋อ
เออเป็นหนัง Netflix อเมริกา
แต่เมื่อกี้ไม่ขึ้นโลโก้นะในโรงอ่ะ
ไม่ขึ้นโลโก้ก็คือซื้อมาเลยคือซื้อมาจากบริษัทโดยตรงเลยเพื่อมาฉายในโซนเอเชียโซนเอเชียเราไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามันลง
ซื้อ อืม อืม
Netflix จริงๆก็คงจะได้ดูอีกรอบเพื่อเก็บ
อืม อืมโอ้
มันเหมาะมันเหมาะเหมาะ
แต่ถ้าดู Netflix ที่บ้านอาจจะหลับก็ได้นะ
<laughs> หนังมันเรื่อยๆดูการแสดงว่า
อืมดูการแสดง
ถ้าชอบการแสดงของนาตาลีพอร์ตแมนกับ
อืม
จูลีแอนน์ มัวร์เรื่องนี้ไม่ผิดหวัง
อืมใช่โอ้นาตาลีนี่
ใช้คำนี้ดีกว่าเรื่องนี้ไม่ผิดหวัง
แทบจะเห็นโตกันบนแผ่นฟิล์มเลยล่ะ
อืมอืม
เห็นกันมาตลอดดูกันมานานมากแล้วก็น่ารักมาตลอดสวยมาตลอด
ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เธอเล่นแล้วสวยด้วยแล้วก็เล่นแสดงได้
เนาะ อ่า แสดงได้ถึงอะ
เก่งเหมือนแสดงได้แบบถึงเหมือน
มีความรู้สึกว่าดีกรีออสการ์นี่ไม่แผ่วอืม
ไม่แผ่ว ไม่แผ่วไม่แผ่วเธอเล่นแต่เรื่องดีดีดีแล้วก็ดีดีไปคงเส้นคงวาตลอด
อืม
แล้วก็จูแลนมัวร์ด้วยสงสัยต้องไปหาเรื่องที่แอดไก่เพิ่งบอกเพิ่งดูไปนะเพราะจริงๆชอบจูแลนมัวร์มานานแล้วก็
อืม อืม อืม
คือเป็นผู้หญิงที่สวยหลายเรื่องที่เธอเล่นเล่นเล่นออกมาได้ดีเลยหนัง ว่ายุค 90 หลาย ๆ เรื่องเลยหนังดี
อืม
ๆ ที่ไม่ใช่หนังบล็อกบัสเตอร์ เดี๋ยวไว้เผื่อจะแนะนำหนังจูเลนจู
อืม
ชื่อก็เรียกยากเลย
จูเลียนแอนมัว
จูลี่แอนมัว
จูเลียนออกแนว
จูแอนก็ไม่จูแอนจูลี่ก็ไม่จูลี่จูลี่แอนมัวโอ้งงดีแล้วกันอ๋อโอเคแล้วกันนะฮะประมาณนี้แหละ
อ่ะ โอเคครับ
หนังเรื่องนี้
ก็หนังเรื่องนี้ก็เข้าฉายนะเป็นรอบพิเศษก่อน
รอบพิเศษก่อนเพราะว่า
ก็คือตั้งแต่วันที่ 7จนถึงวันที่13
ใช่ใช่ออกแม่ไก่จำได้
อันนี้จะเป็นรอบพิเศษ
เปิดรอบพิเศษตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
แล้วก็ เข้าจริงวันที่ 4ใช่
ตั้งแต่รอบทุ่มหนึ่งเขาเรียกรอบอะไรนะทีนี้เหรอ
ก็เป็น sneak เป็น ก็เรา sneak อะไร sneak preview เหรอ sneak สักอย่าง
7 ถึง 13รอบ1 ทุ่มเป็นต้นไป
หนึ่งใช่
จะมีแล้วก็ฉายจริง 14 มีนาคม
14 มีนาคม
ใครสนใจก็อย่าลืมมาติดตามแล้วกัน ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับสหมงคลฟิล์มที่
อืม
เชิญเพจบ่นบ้าภาษาหนังมาชมรอบสื่อรอบนี้ด้วยแล้วกัน
อ่าครับผม
ขอบคุณสถานที่กับพารากอน
พารากอนซีนีเพล็ก
ซีเน็กเล็กนะฮะ
ครับผม
โอเคนะฮะแล้วไว้มาดูหนังกันอีก
ก็โอเคครับ
และจะมาเล่าให้ฟังอีกว่าเป็นยังไงแล้วกันวันนี้
ก็คงไปเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะหายไปพักหนึ่งเลยนะครับหลายเรื่องเลยเพราะไม่ได้ดูแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูไปดูก็อดซิลล่าแล้วจะมาลองรีวิวดู
อันแน่ไปดูก็อดซิลล่าที่ไหน
ไปดูผมจะไปญี่ปุ่นนะครับไปดูเหมือนตีตัวไปดูก็อดซิลล่าเลยเนาะ
เออ
ยังมีรอบฉายอยู่
โอเคเพราะคือตอนแรกยังรอใช่ไหมว่าจะได้ฉายว่าแต่สรุปนี้100%แล้วใช่ไหมว่าเมืองไทยยังไงไม่ได้ฉาย
โอเค ใช่ ใช่ อะไรประมาณนี้
โอเคกันไปก่อนแล้วกัน
โอเค โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอเค ประมาณนี้แหละ
You're crazy.
May December รักร่านร้าย 7-13 มีนาคมเปิดรอบพิเศษ1ทุ่มเป็นต้นไปฉายจริง 14 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
Okay. Bye. I love you.